สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกๆคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็กลับมาพบกับคุณ Kruchaya นิในรายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาคอควาย หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการหารจำนวนนับที่ตัวตั้งมากกว่า สี่ หลัก และตัวหาร หนึ่ง หลัก เป็นการหารไม่ลงตัวโดยใช้หารยาวนะคะ ซึ่งจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารจำนวนนับที่ตัวตั้งมากกว่า สี่ หลัก และตัวหาร หนึ่ง หลัก เป็นการหารที่ไม่ลงตัวโดยใช้หารยาวได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ คุณครูมีดินสออยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แท่ง แบ่งให้นักเรียนที่มีจิตอาสาคนละเท่าๆกัน จำนวน แปด คน นักเรียนจะได้ดินสอคนละกี่แท่ง เริ่มต้นจากการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หาร แปด เท่ากับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ แสดงวิธีทำนะคะ ก็คือเอา แปด หาร เครื่องหมายหาร แล้วก็ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เป็นตัวตั้งนะคะ อ่า ทีนี้เริ่มเลยค่ะ แปด คูณอะไรได้ หนึ่ง ไม่มีนะคะ แล้วก็ถัดไปด้วย พิจารณาที่ตัวถัดไปเลยนะคะ เป็น สิบสาม นะคะ คูณสองหลักก็คือ แปด คูณ หนึ่ง ก็เป็น แปด นะคะ สิบสาม ลบ แปด เหลือ ห้า ค่ะ ชัก สี่ ลงมา แปด อะไรได้ ห้าสิบสี่ แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สี่สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก เกินนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเป็น แปด หก ห้าสิบ เอ้ย แปด หก สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็เอา ห้าสิบสี่ ลบ สี่สิบแปด เหลือ หก นะคะ ก็จะได้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หาร แปด ได้ สิบหก เศษ หก นะคะ เราก็ตรวจคำตอบโดยนำผลหารมาคูณตัวหารบวกตัวเศษนะคะ จะได้เท่ากับตัวตั้ง ซึ่งผลหารก็คือ สิบหก นะคะ ตัวเศษ ไอ้ตัวหารก็คือ แปด บวกด้วยตัวเศษก็คือ หก นะคะ สิบหก คูณ แปด ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวก หก ก็ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ได้เท่ากับตัวตั้งพอดี ดังนั้นคำตอบนั้นถูกต้องนะคะ สามารถสรุปบทเรียนได้ว่าการหารจำนวนนับที่ตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลัก อาจใช้วิธีการหารยาวเริ่มจากจำนวนที่อยู่ทางซ้าย โดยอาศัยความสัมพันธ์ของการคูณและก็การหาร แล้วก็สามารถตรวจคำตอบของการหารได้โดยนำผลหารคูณตัวหารบวกตัวเศษก็จะได้เท่ากับตัวตั้งนะคะ วันนี้คุณครูขอสรุปการหารจำนวนนับที่มากกว่าสี่หลักนะคะ และตัวหารหนึ่งหลัก โดยเป็นการหารไม่ลงตัวโดยวิธีการหารยาวไว้เพียงเท่านี้ พบเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ